สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาท่องคำอธิษฐานของพระเยซูครับ มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 9 ถึงข้อที่ 13 ท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงยกบาปผิดต่อข้าพระองค์ เหมือนที่ข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจาก
ซึ่ง
ซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ และฤทธิเดช และพระสิริของพระองค์สืบๆ ไปเป็นนิจ อาเมน ขอบคุณครับ